สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูแซ่บๆรสเด็ดเผ็ดแซ่บๆพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหม่าล่าซุปทองคำค่ะ หม่าล่า หมู อันนี้ก็จะเป็น เนื้อค่ะ มาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน รสเด็ดเผ็ดแซ่บจริงๆค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะหม่าล่าซุปทองคำค่ะทุกคน ของเรากินซุปทองคำนะคะรสมันไม่เผ็ดมากๆเท่าไหร่นะคะ แต่นอกนั้นคือเผ็ดค่ะทุกคน เผ็ดรสจัดจ้าน เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูว่ามีความอร่อยแค่ไหนนะคะ
อืม โคตรไทยอ่ะมีควายด้วย
อร่อยฟินมาก ค่ะทุกคนมา แซ่บหลาย น้ำจิ้ม
บ้านเรายังมีหมูมีไก่เลยปะ เนาะ
สั่งมาแล้วพรุ่งนี้มีอีก
เย้
คุณพระสมิง
มาทุกคน อร่อยอร่อยด้วยกัน
ขุนเอกนั้นรับผิดชอบงานใหญ่มาหลายงาน และที่สำคัญ ขุนเอกรู้ภาษาอังกฤษดี เหมาะสมที่จะเจรจาต้าหวยกับฝรั่ง แต่ขุนเม่นเป็นคนทำงานละเอียด ถึงจะไม่ชำนาญภาษาอังกฤษ ก็ใช้ล่ามแปลเอาก็ได้ ถึงจะให้ขุนเอกมาเป็นล่ามให้ขุนเม่นก็ยังได้นะ
เราทานหม่าล่าซุปทองคำ อร่อยแซ่บหลาย
ถ้าขุนเม่นละเอียดนัก ก็ให้ขุนเม่นมาเป็นเสมียนให้ขุนเอกน่าจะเหมาะสมกว่านะ กระผมไม่ถนัด
ที่เรากำลังกินก็จะเป็น
หลายชัวร์
เท่ากับขุนเอกถนัดภาษาอังกฤษนะครับ
มันฝรั่งนะทุกคน
ให้ขุนเอกมาแปลภาษาให้กระผมขุนเอก
ลงใส่น้ำจิ้ม
คงไม่ใจจืดปฏิเสธกระผมละมั้ง
น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่ว
ขุนเม่นจะเจรจากับฝรั่ง แค่มีล่ามภาษาก็คงไม่พอหรอกครับ เราต้องรู้นิสัยของพวกเขาด้วย
ข้าว
เคยได้ยินฝรั่งที่นี่บ้างไหมครับ ก็พอคุ้นๆนะ แล้วเจ้าล่ะ
นี่ก็จะเป็นหมู
ตอนกระผมอยู่พระนคร กระผมได้คุยกับฝรั่งหลายชาติหลายภาษา ไม่เพียงรู้นิสัย แต่ยังรู้ถึงนโยบายของชาติต่างๆด้วย ไม่เพียงรู้ว่าเขาคิดยังไงกับสยาม แต่ยังรู้ว่าฝรั่งกันเองคิดกันยังไง กระผมว่าข้อนี้
นั่งกินด้วยกันกับ
เราจะได้เปรียบในการเจรจา
ครอบครัวแหละพี่น้อง ลูกๆก็อยู่ครบวันนี้
ถ้าอย่างนั้น ขอสรุปว่า เสนอชื่อขุนเอกเป็นตัวแทนเจรจาซื้อปืนในครั้งนี้
เขาดูหนังกันอยู่
จะมีใครค้านไหม
น้ำจิ้มมันอร่อยค่ะ
เป็นอันเห็นพ้องต้องกันนะ ว่าจะให้คุณเอกเป็นคนเจรจาซื้อปืนในครั้งนี้
เถียงไม่ได้
เฮ้ยมันสวย
คุณหญิงแม่ขอรับ ขอให้ตัว